สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาสาธิตวิธีการแก้ กล้องมองหลังนะครับกลับหัวหรือว่ากลับซ้ายกลับขวานะครับ ในกรณีที่เราติดตั้งจอ Android หรือว่า ติดตั้งกล้องเพิ่มนะครับ รถบางรุ่นนะครับจะมีกล้องถอยหลังมาจากโรงงานนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยเจอปัญหาอาการกล้องกลับหัวหรือว่ากล้องสลับซ้ายขวานะครับ แต่จะไปเจอส่วนใหญ่กับรถที่ไม่มีกล้องมาจากโรงงานแล้วเราไปซื้อกล้องติดเองนะครับ กล้องถอยหลังติดเองที่ว่าไปติดข้างหลังนะครับแถวแถวป้ายทะเบียนแถวกันชนหลังนะครับ จะเกิดอาการ บางครั้งจะมีอาการกล้องหลังกลับหัวนะครับเป็นกรณีแบบนี้นะครับ นี่ครับสังเกตว่ากล้องหลังจะกลับหัวนะครับ กล้องบางตัวสามารถแก้ที่ตัวกล้องได้เลยนะครับ อาจจะมี เขาเรียกว่าตัว jumper ให้ ปรับนะครับที่ตัวกล้องหรือว่าจะมีสายไฟนะครับที่เป็นรูปตัว U ให้ตัดนะครับ เช่นตัดสีแดงสลับกล้องเป็นกลับหัวนะครับบนล่างแล้วก็ตัดสีน้ำเงินอาจจะเป็นกล้องสลับซ้ายขวานะครับ แก้ที่ตัวกล้องก็ได้ แต่ว่ากล้องบางตัวไม่สามารถแก้ได้นะครับ ถ้าเราติดไปแล้ว เกิดอาการกลับหัวนะครับ สามารถแก้ได้ในตัวจอนะครับ ซึ่งจอตัวนี้ที่ผมมาสาธิตวิธีแก้ก็เป็นจอ Android นะครับ เดี๋ยวมาดูไปพร้อม ๆ กันนะครับว่ายังไงนะครับสำหรับใครที่ใช้จอแบบนี้นะครับ ก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ อันดับแรกให้เข้าตั้งค่าของตัวจอก่อนนะครับ จะเลื่อนสไลด์จากบนลงล่างเข้าที่เมนู ตั้งค่าตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเข้าเมนู ไอคอนที่หน้าจอหลักก็ได้นะครับนี่เข้าไปตรงนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับ เข้ามาที่ตรงนี้ครับ การตั้งค่าโรงงานนะครับ กดเข้าไป มันจะถามหารหัสนะครับ รหัสเป็นรหัส 8 4 ตัวนะครับ 8 4 ตัว เราก็กดตกลงนะครับ เมนูเกี่ยวกับกล้องจะอยู่ตัวที่ 2 นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น Protocol Parameter Setting นะครับ ทีนี้ก็จะมาหน้าตานี้นะครับ เมนูเกี่ยวกับการกลับหัวนะครับ กล้องซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ นับลงนะครับบรรทัดที่3นะครับจะเป็นตัวนี้นะครับ Reversing Image Setting นะครับ กดเข้าไปนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ตัวนี้มันจะ เดี๋ยวจะอธิบายนะครับ อันทัดแรกนั่นก็คือเป็นค่า standard ของตัวจอนะครับ บรรทัดที่ 2 ก็คือสลับซ้ายกับขวานะครับ บรรทัดที่3นะครับคือสลับกล้องครับบนกับล่างนะครับ แล้วก็บรรทัดสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นสลับบนล่างแล้วก็ซ้ายขวาด้วยนะครับ แล้วแต่กล้องที่เราติดว่าตำแหน่งไหนในการกลับหัวกล้อง หรือว่าสลับซ้ายขวากล้อง เราซื้อกล้องหน้ามาติดกล้องหลัง มันก็จะเป็นภาพกลับซ้ายขวาได้นะครับ ตัวนี้มันบอกว่าถ้าเราเลือกแล้วเราต้องกดโอเคโอเคเลยโอเคแล้วมันจะ restart หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเปลี่ยนแปลงนะครับ บางทีนะครับตัวจอเนี่ย standard ตั้งค่ามาอาจจะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ไปกดปิดรถคันนี้จะเป็นจอเดิมโรงงานนะครับ ก็ปิดนะครับ ก็ not switch ไว้นะครับ ก็คือเราไม่ใช้ในการตั้งค่าก็จะเป็นเดิมๆเดี๋ยวดูก่อนก่อนเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้ก่อนตั้งค่านะครับ ก็จะเป็นกล้องกลับหัว ทีนี้ผมก็จะเป็นตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเค รอจอ restart แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน กล้องติดมาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาดูเมนูตั้งค่าที่เราตั้งไว้ก่อนนะครับ อันนี้กดเป็น standard ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวใส่เกียร์ถอยครับ อาการกล้องกลับหัวกลับหางเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้กล้องก็จะเป็นปกติเลยนะครับสำหรับใครที่เจอปัญหาสามารถเอาวิธีการนี้ไปใช้ได้นะครับ ใช้ได้กับจอ Android ในหลาย ๆ รุ่นในหลายยี่ห้อนะครับ ที่เป็นหน้าตาเมนูเป็นเฟิร์มแวร์แบบนี้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เห็นเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาแชร์ต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ